สวัสดีค่ะ ทีมงานมูลนิธิ Dr. Gon Sukkasem นะคะมื้อนี้ได้มาลงพื้นที่เยี่ยมเกษตรกรค่ะ มื้อนี้มาเบิ่งกันค่ะว่าเพิ่นมีอาชีพเฮ็ดหยัง แล้วก็ว่าเพิ่นมีวิธีจั่งใดที่เฮ็ดให้ผลผลิตตรงเนี้ยดีขึ้น และก็มีการพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
พี่แนะนำตัวหน่อยค่ะว่าชื่อหยังจั่งใดค่ะ
ครับผมผู้ช่วยจำปาสะอาดอาทะครับผมเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านครับ
อ๋อ เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนาะค่ะ
ครับผม ครับ
ก่อนสิมาเฮ็ดดอกดาวเรืองเนี่ยเฮ็ดหยังมาก่อนค่ะ สวนตรงเนี้ย
ก็ทำนาครับทำนา
อ๋อ ทำนาแม่นบ่ค่ะ
ทำนานี้ก็ เห็นเขาไอ้ไปเห็นเขาปลูกกัน เลยลองมาปลูกมั่งครับ
อ๋อ แล้วคิดจั่งใดคือได้มาเฮ็ดสวนดอกดาวเรืองเนี่ยค่ะ
อ๋อ ก็ประเดิมก็ลองปลูกดู แปลงน้อยๆก่อน อันนี้มันมีตลาดรองรับแล้วก็ขยายขึ้นเรื่อยๆครับ
อืม มีตลาดรองรับ เราก็เลยลองเฮ็ดเบิ่งเนาะค่ะ
ครับ ครับผม
แล้วเฮ็ดแล้วแล้วมันเป็นจั่งใดค่ะ เราต้องไปศึกษามาก่อนแม่นบ่
ก็ ใช่ครับก็ศึกษาการปลูกการให้ปุ๋ยการดูแลครับผม ครับ
ได้ใช้ยาตัวใดเป็นพิเศษบ่ค่ะ หรือว่า
ก็ มีพวกฮอร์โมนพวกปุ๋ยไอ้ฮอร์โมนบำรุงต้นบำรุงดอก แล้วก็คอยดูแลแมลง
อืม
พวกหนอนนะครับ หนอนไอ้หนอนไอ้หนอนเข้าดอก
แล้วทัศนคติในการเฮ็ดดอกดาวเรืองนี่ คิดว่าจั่งใดค่ะ
ก็ ก็ก็ดีเนาะครับ ก็มีตลาดจะมีคอยที่ส่ง
แล้วเราก็มีรายได้เพิ่มเนาะค่ะ
ครับผมครับ
จากงานประจำ
ครับ
อืม การเก็บนี่เราต้องเก็บจั่งใดค่ะ เก็บทุกทุกจั่งใด ทุกวันได้บ่หรือว่า
ถ้ามีของเก็บทุกวันก็ได้ทุกวันครับ แต่
เพราะว่ามันมีตลาดรองรับอยู่แล้วเนาะค่ะ
ครับผมครับ ส่งตามร้านขายร้อยพวงมาลัยแล้วก็ส่งในตัวเมืองครับผม
อืม เราต้องไปส่งเองแม่นบ่ค่ะ
ครับ บางทีเขามารับเองครับ
แล้วผล ผลที่ได้รับจากการที่เราเฮ็ดเนี่ยมัน มันโอเคอยู่แม่นบ่ค่ะ
ครับผมพออยู่ได้ครับ ครับ
อืม แล้วได้ อ่า สาร อาร์ ดี ของเราสองห้าห้าหนึ่งเนี่ยค่ะ
ครับ
คุณลุงก็ได้ใช้นำแม่นบ่ค่ะ
ครับเมื่อประเดิมเคยเอามาลองทีครับ แต่ว่าผมใช้มากไปหน่อยไอ้ที่ด็อกเตอร์เขาแนะนำเอาไว้ให้ใช้ห้าซีซีอะไรนะ แต่ตอนนั้นผมมันจับดอกแล้ว ผมมาฉีดแล้วมัน มันใหญ่เกินแล้วก็ทำให้ขั้ว
หล่นบ่จ๊ะ
ขั้วตรงนี้แตกครับ ครับ ดอกมันเต็มที่
อ๋อ ก็คือเราแบบใช้เกินขนาด
ครับผม ครับ
อืม แล้วก็พอรู้ว่ามันใช้เกินขนาดแล้วเราก็ปรับลดลงแม่นบ่ค่ะ
ครับผม
แล้วเป็นจั่งใดคะ พอปรับลดลงแล้วเนี่ย
ก็ดีครับ
อืม
ดี
เพราะว่าสารตัวนี้ของเรามันบ่มีสารเคมีเจือปนน่ะค่ะ มันเป็นสารสกัดมาจากผลิตภัณฑ์ผึ้ง
ครับ
เป็นสาร Organic ไม่มีสารเคมีเจือปนน่ะค่ะ
ครับ
แล้วมันมีผลข้างเคียงหยังบ่ค่ะ แล้วในการปลูกดอกดาวเรืองเนี่ยค่ะ
ไม่ครับ ไม่ครับ
แล้ววิธีการปลูกล่ะค่ะ เป็นจั่งใดแหน่ เฮ็ดจั่งใดแหน่ขั้นตอนแรก
ก็ สั่งเม็ดมา เม็ดมาเพาะ เพาะนับตั้งแต่วันเพาะ สิบห้า วัน เราก็เตรียมแปลงรอ เตรียมแปลงรอได้ สิบห้า วันถึง ยี่สิบ วันเราก็มาลงปลูก
อืม แล้วก็ทำแปลงปลูกอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ครับผม อันนี้มันเจอร้อนเลยไม่ค่อยแตก ส่วนมากแต่ถ้าจะปลูกฤดูฝนมันจะดีครับ แต่ว่าไอ้ตอนเก็บเกี่ยวมันจะลำบากหน่อย ตอนนั้นมันเจอฝน เจอฝนแล้วดอกมันอมน้ำ คอยจะเน่า
แต่ละฤดูเราก็มีวิธีการดูแล ใช่ไหมคะ
ครับ
อืม สิมีวิธีการดูแลแตกต่างกันไปหรือคือ ๆ กันค่ะ
ก็คือ คือกันแหละครับ
คือ ๆ กันเนาะ
ครับ ถ้าช่วงไหนถ้ามันไม่แล้งจัดก็ดีครับ
ผลผลิตอืม ขึ้นอยู่กับฤดูอากาศอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหมจ๊ะ
ครับครับ ครับ ฝนมากก็ไม่ดี ถ้าฝนตกต่อเนื่องกันอย่างเราใกล้จะเก็บเกี่ยวแล้วเงี้ย ตอนดอกมันเต็มที่แล้ว น้ำมัน ดอกมันอมน้ำ ทำให้กลีบเน่า
อืม ก็คือผลเสีย
ครับ
น้ำหลายก็บ่ดีเนาะค่ะ
ครับ
ต้องอยู่ในความพอดีในการดูแลรักษาพร้อมเนาะ
ครับ ครับ
แล้วมีหนอนมีเพลี้ยอิหยังบ่ค่ะปัญหาที่เกิดขึ้น
ก็มีครับ มีมี มีเพลี้ย เพลี้ยแป้ง เพลี้ย แล้วก็หนอน
แล้วมี มีวิธีหยัง จั่งใดจ้ะ มีวิธีกำจัดแบบใด
มันก็ ก็ต้องใช้ยาฆ่าแมลงมั่ง
อืมใช้ยาฆ่าแมลงรวมไปนำแม่นบ่ค่ะ
ครับ อืม ครับ
สาร rd2551 ของเราเนี่ย มันบ่มีผลกระทบกับผู้ใช้เกษตรกร
อืม
ก็คือมันบ่มีสารเคมีเจือปนน่ะค่ะ ก็คือปลอดภัยไร้สารอยู่แล้วเนาะค่ะ
ครับ
แล้วการที่มาใช้ตัวนี้ก็ถือว่าดีแม่นบ่ค่ะดีผลผลิตดีแม่นบ่ค่ะ
ครับ
ดอกใหญ่ปกติ
ทำให้ครับ แล้วก็ได้ทำให้ดอกมันดกต่อเนื่องกัน
ก็เราก็สามารถเก็บขายได้ตลอดนะค่ะ
ครับ ครับ ใช่ครับ อย่างดอกแรก ดอกแรกออกแล้วดอกสองก็มันจะออกมาตามเลย
อืม
ถ้า ถ้ามันไม่เจอแล้งนะ พุ่มมันจะใหญ่กว่านี้ครับ
อันนี้ก็คือ
แล้วก็ดอกดอกมันจะดกกว่านี้
อืม มันก็คือว่าช่วงหน้าร้อนเนาะค่ะอากาศมันร้อนนำเนาะ
ครับ ใช่ครับ
ก็มีผลในการที่ออกดอกของดอกดาวเรืองเนาะค่ะ
ครับ
อยากมีวิธีแนะนำกับเกษตรกรที่มีความสนใจอยากสิปลูกดาวเรืองแบบใดแหน่ค่ะ
อ๋อ อืม ก็มันต้องศึกษาอะครับ ถ้ามี ถ้าอยากจะปลูกนะ ก็ต้องศึกษา มีครับ มีมีก็มีคนปลูกเยอะแต่อำเภอตอนนะครับ
อืม ต้องศึกษาก่อนเนาะค่ะ
ครับ
ก่อนสิปลูก
ครับ ใช่ครับ
แล้วผลผลิตเนี่ย รวมรวมแล้วแต่ละเดือนเนี่ยได้ประมาณเท่าใดคะ ที่เรา รายรับที่เราได้จากการที่เราปลูกดอกดาวเรืองเนี่ยค่ะ
ถ้า ถ้าหักค่าแรงแล้วอะไรแล้วก็เหลือกับเป็นหมื่นนะครับ
อ๋อ
ครับอยู่ที่ครับอยู่ที่เราจะลงปลูกมากปลูกน้อยครับ
ต่อเดือนเหรอจ๊ะ อืม
อันนี้เราก็ต้องจ้างคนงานทำหญ้าพรวนดิน
เราก็ต้องจ้างคนงานอีกด้วย
ครับเพราะว่ามันใช้ยาฆ่าหญ้าไม่ได้
เพราะอะไรจ๊ะถึงใช้ไม่ได้
มันต้องใช้ เพราะว่ามันเป็นคล้ายๆยาดูดซึมมันเข้ารากครับ
อ๋อ มันจะเข้าราก
ทำให้ทำให้ต้นโทรมและเหลืองทำให้ต้นตาย
มันก็คือผลเสียตรงนี้
ครับ ครับ เพราะว่าเราต้องให้น้ำเรื่อยถ้าให้น้ำถ้าเราฉีดยาฆ่าหญ้าหรือว่ายาดูดซึมมันก็จะซึมเข้า
อืม จะซึมเข้าราก
ตามราก ครับ
ก็รายได้ก็ถือว่าโอเคเนาะค่ะ
ครับพออยู่ได้ครับ
ต่อเดือนพออยู่ได้เป็น
หักค่าคนงานแล้วอะไรแล้วก็พออยู่ได้แต่มันก็ <laughs> ครับ
ก็ถือว่าดีเลยล่ะค่ะเดือนหนึ่งก็คือเป็นหมื่นเลยเนาะ
ครับ
รายได้ต่อปีก็แสนเนาะค่ะแสนขึ้นเนาะ
ครับผม ก็ต้องลงหมุนเวียนไปอย่างนี้แหละครับอันนี้พอจะจับดอกอันนู้นก็ปลูกต่อเพราะว่าต้องมีของให้ลูกค้าตลอดไม่ให้ขาด
อืม ก็คือมันเป็นการหมุนเวียนเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับ
ต้องมีของให้ลูกค้าตลอด
ครับ แต่ว่าเราต้องพักหน้าดินเพลงนี้ปลูกไปแล้วเนี่ยก็จะยั้งไว้สักสองเดือนสามเดือนนะครับถ้าปลูกเลยนี่มันจะเป็นพวกโรคเชื้อราพวกอะไรพวกราสนิมอะไรเงี้ย
อื
ปลูกซ้ำบ่อยไม่ค่อยได้
ม มี ต้องมีการพักหน้าดิน
ใช่ครับ
แต่ว่าดอกงามนะค่ะ ดอกเป็นงามคักเดะนี่
ถ้าหน้าฝนจะดีกว่านี้ครับ
อ๋อ ถ้าหน้าฝนจะดีกว่านี้เนาะค่ะ
ครับ ครับ
เพราะว่าช่วงนี้หน้าร้อนเนาะ ก็คือว่าล่ะ
ครับ
แต่ผลผลิตมันก็ยังได้อยู่เนาะ
ครับ
แล้วมื้อนี้ได้เก็บไปส่งบ่ค่ะ ได้เก็บไปส่งบ่อ๋อ
ยังครับยังอันนี้เพิ่งจับดอกจับดอกประมาณอีกสักประมาณกลางกลางเดือนหน้านี่แหละ
อ๋อกลางเดือนหน้าก็เก็บได้เนาะค่ะ
จะได้เก็บบ้างละ ครับ
เก็บเองบ่ค่ะหรือว่าจ้างคนเก็บ
ก็จ้างครับจ้าง
จ้างคนเก็บ
เก็บเองครับเก็บเองไม่ทันในอย่างลงเยอะๆอย่างเงี้ยเก็บไม่ทันนะครับบางทีเจ้าหนึ่งก็สองร้อยถุงห้าสิบถุงขึ้นไปครับ
อืม
ถุงหนึ่งก็ร้อยดอก
แล้วคิดจั่งใดค่ะ ราคา
ก็ดอกแรกก็ดอกละห้าสิบตังค์ดอกใหญ่นะก็ลดตังก็ละลดขนาดลงมาเรื่อย
จ้ะ แล้วแต่ขนาด
ห้าสิบตังค์หกสลึงครับ
แล้วแต่ขนาดเนาะ อยากให้ช่วยแชร์ประสบการณ์จักหน่อยแหน่ค่ะว่าจั่งใด ดอกดาวเรืองแปลงนี้ล่ะค่ะ เห็นหญ้าขึ้นเต็มเลยนี่ ก็คือเราสามารถเก็บไปขายได้บ่ค่ะ
อันนี้มันหมดรุ่นแล้วครับ อันนี้ก็มันเก็บไปก็ดอกมันน้อยแล้วก็มันกลีบมันไม่สวย เพราะมัน
อืม
ถึงให้น้ำไปมันก็ไม่เจริญเติบโตได้ละ ต้นมันเริ่มโทรมแล้วเห็นไหม ถึงแบบมันหมดอายุของมัน
แล้วก็จะถิ้มไว้จั่งซี้เลยบ่ค่ะ หรือว่า
ไม่ไม่แล้วเราเราก็ต้องเอาเครื่องตัดหญ้ามาตัด
อ๋อ แล้วเราสามารถเอาไปไปเฮ็ด
ตัดแล้วก็ปล่อยให้ต้นมัน
อืม
ผุผุแล้วเราก็ไถกลบอีกที
เอามาเป็นพันธุ์ได้บ่ค่ะ เป็นพันธุ์ต่อได้บ่
มัน มันได้นะ แต่ผมก็ยังไม่ได้ทดลองสักทีว่ามันจะมีดอกหรือไม่มี
อืม
แต่ว่ามันเม็ดเม็ดมันลีบเยอะ เม็ดไม่เต่ง
มันคือมัน
มันไม่ไม่เหมือนที่ว่าเราสั่งมา
อืม ก็คือมันบ่สมบูรณ์ว่าจั่งซั้นเนาะค่ะ
ใช่ครับ
มันบ่สมบูรณ์ เราก็เลยบ่สามารถสิการันตีได้ว่าเราสิเอา
ใช่
เนี่ยที่เหลือตรงเนี้ยมาเป็นพันธุ์ต่อได้
ครับมันมัน
เพราะว่าพี่เพิ่นก็บ่เคยทดลองเนาะค่ะ
ใช่ มันมันคือขึ้นเป็นบางเม็ดอ่ะ มันไม่เต็มร้อยแบบที่สั่งเออเขามา
แต่ว่าถ้าเราเบิ่งผิวเผินเนาะค่ะนี่ก็มันก็คือดอกงามอยู่เนาะ
ครับ ครับ
พูดถึงว่าแต่เราก็บ่มีประสบการณ์เนาะ
ใช่
การที่คนมองข้างนอก แต่ว่าพี่บอกว่ามันบ่สามารถสิ
ครับ
เอาไปใช้ได้แล้วเนาะ
ใช่กลีบล่างมันไม่ดีเห็นไหมเนี่ยครับ
อ๋อ ก็คือสังเกตหม้องนี้แม่นบ่ค่ะข้างล่างนี่
มันมันมันไม่กอดกันครับครับครับใช่
มันบ่ดีแล้ว
ครับ
อ๋อ
เนี่ยมันหมดอายุของมันแล้ว
มันก็สิมีวิธีการเบิ่งอยู่เนาะค่ะ
ครับ
เบิ่งก็งามอยู่เนาะ
ครับ <chuckles>
แต่ว่ามันก็บ่สามารถใช้ได้
ส่วนมากเขา อ่า ส่วนมากเขาจะไปร้อยแล้วก็ร้อยคว่ำอย่างนี้ไงเขาก็จะลูกค้าเขาจะมองเห็น
อืม จะมองเห็นเนาะจ้ะ มันก็จะมีความไอ้นี่อยู่
ใช่ใช่ ครับ
แต่ว่าก็งามเนาะค่ะ เสียดายเนาะ
ครับครับ <chuckles>
เสียดายแต่ว่าเราสามารถสิเอามาเฮ็ดแบบให้มันเป็นรายได้เราได้บ่ค่ะ
อ่า
ก็ จ จากการที่ว่าเราสิไถกลบถิ้มซื่อซื่อมันอาจจะมีประโยชน์กว่านี้ มีวิธีบ่ค่ะ
ก็มันก็ไม่ดีอะครับ
ไม่ดีแล้วก็คือตัดสินใจทิ้งไปเลยแม่นบ่ค่ะ
ครับ ครับ ตัดตัดตัดพอตัดปุ๊บก็ปล่อยมันต้นมันผุแล้วก็ไถกลบ
อืม
ต้นมันก็เป็นปุ๋ยต่อไป
ภาษาเหนือเพิ่นเอิ้นดอกอิหยังเกาะค่ะนี่
อะไรดอกคำพูจู้เหรอ
คำปูจู้ <laughs>
<chuckles>
ดอกสีเหลืองอย่างงามนะคะ
ตรงนี้ส่วนแถวนั้นก็เพิ่งปลูกที่หลังก็ยังเก็บได้อยู่
อ๋อ ตรงนั้นบ่ค่ะยังเก็บได้อยู่เนาะ
ครับ มีอยู่สองสามแถว
ที่บ่มีหญ้าขึ้นคลุมนั่นบ่ค่ะ
ครับครับ ดอกมันก็ยังใช้ได้อยู่ แต่ไอ้ตรงเนี้ยที่ว่าต้นแดงๆโทรมๆเนี่ยไม่ได้แล้ว
อืม
หมดอายุของมัน มันจะโทรมของมันไปเอง
เสียดายเนาะค่ะ
ถึงเราสูบน้ำใส่มันก็ไม่ฟื้น
มันก็ไม่โตแล้วเนาะจ้ะ
ครับครับด้วยเห็นไหมต้น
มันก็จะเหี่ยวเฉาไปเรื่อยๆเนาะค่ะ
ใช่ ใช่หมดอายุของมัน ครับ
อ๋อ คือบ่ว่าหยังค่ะ มันก็จะมีเวลาของมันเนาะ
ครับ
มองไปก็สบายตาเนาะค่ะ
<chuckles>
ดอกไม้
ครับ
เฮ็ดให้คนสดชื่น
อือ
แล้วก็เป็นรายได้ของพี่นำเนาะ
ครับ
รายได้ต่อเดือน
ถ้ามันออกออกมากๆแท้ๆนะ โอ้ สวย ทำอย่างที่
มันจะเหลืองอร่ามเลยเนาะค่ะ
ครับผมถ่ายรูปไว้
มีหยังฝากทิ้งท้ายหยังบ่ค่ะ
ก็ <chuckles> ขอบขอบคุณมากครับที่มาเยี่ยมมารับมาชม
ค่ะ ขอบคุณพี่เช่นกันนะคะที่ได้ให้คำแนะนำ
ครับ ครับ
เช่นกันสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ครับ
เนียขอมอบยาตัวนี้ให้ไว้เพื่อทำการเกษตรต่อไปนะคะจะได้ผลผลิตดีก็คือสาร
อืม ครับผมครับ ครับ
อาร์ ดี ของเฮานะคะ สองห้าห้าหนึ่ง นะคะ สาร Organic ไม่มีสารเคมีเจือปนนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เฮาอยู่สวนบักม่วงแก้วขมิ้นค่ะ ของ ดร. Gon Sukkasem นะคะ มื้อนี้เฮาสิมาเบิ่งวิธีการทดสอบว่าลูกใดแก่ลูกใดอ่อนนะคะ มันสิมีจักวิธีในการเบิ่ง เดี๋ยวมาสอบถามพี่เขากันเลยค่ะ พี่คะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ หนูสิมาขอแนะคำแนะนำจากพี่ในเรื่องของการเบิ่งว่าลูกไหนแก่หรือบ่แก่ค่ะ มีวิธีใดแหน่
ครับก็อยากให้ดูนะครับว่าเราเก็บวิธีเราเก็บมันจะให้ดู อ่าลูกสีสันแล้วก็ลูกมันจะอวบใหญ่ เรามาดูจากลำต้นเลยครับนี่ครับ
อ๋อ
เนี่ยต้นมันก็ว่าลูกมันจะ ดูตรงนี้มันจะเต็มครับตะโกนมันจะเต็มจะใหญ่ อวบครับ
อ๋อ มันจะอวบใหญ่เนาะค่ะ
อ่าใช่ครับ
อันนี้คือ
นี่วิธีหนึ่งนะครับ
วิธี วิธีแรก
ครับ
ก็คือเบิ่งจากผลเนาะโดยตรง
ใช่แต่ว่าจะมีวิธีที่สองอีกครับ ถ้าอยากรู้ว่ามันแก่หรือไม่แก่
วิธีที่สองคือ
เราจะเอามาอ่าใส่น้ำดู
การจุ่มลงน้ำเนาะ
ว่า ใช่ถ้ามันแก่ปั๊บมันจะลอย ถ้าอ่อนนี่มันจะจมครับ
อืม ถ้าแก่มันจะลอย
นะ
ถ้าอ่อนมันจะจมลงน้ำนะคะ
ใช่ ครับนี่ครับมีวิธีใส่ให้ดูครับ
อืม
ถ้าแก่จะลอยขึ้นมาครับนี่
อ๋อ อันนี้คือแก่เนาะค่ะ
ครับเนี่ยถ้าลูกแก่จะลอยขึ้นเนี่ย
ลูกมันจะลอยขึ้นมาเหนือน้ำเนาะ
ครับ
นี่คือ นี่คือผลแก่ค่ะ
เนี่ย ครับเดี๋ยวดูลูกอื่นๆก็ได้ครับนี่ ถ้าว่ามันแก่จะลอยขึ้นมาเลยครับเนี่ย
อ๋อ มันจะลอยขึ้นมา
ครับ
เหนือน้ำนะก็คือลูกแก่เนาะค่ะ
นี่ครับ ครับที่ลูกแก่
พี่มีวิธีในการดูแลแบบใดคะเนี่ย
นี่เราจะใช้อ่าฉีดพ่นทางใบทาง ยา อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งของเราเนี่ย
อ๋อ
จะฉีดพ่นทางใบแล้วก็อ่า ใส่โคน ที่โคนอ่าประมาณหนึ่งซีซี ต่อต้น
หนึ่งซีซีต่อต้น
ครับ
ระยะเวลาในการใส่เด้อค่ะ ใส่แบบใด
ก็เดือนหนึ่ง ประมาณยี่สิบวันครับยี่สิบวันแล้วมาใส่โคนแล้วก็ฉีดพ่นทางใบ นะครับ
อ๋อ
เดี๋ยวโดนพ่นครับ
อ๋อ ใช้โดรนพ่นใช้โดรนพ่นทางใบ
โดนพ่นทางใบ ครับ
ก็มีสองวิธีก็คือการใช้โดรนนะคะ
นี่แหละ ครับ
ใช้โดรนในการพ่นแล้วก็การหยอดโคลนเนาะ
ใช่ยอโคน
สองวิธี
สองวิธีครับ
ก็คือบ่ได้มีสารอื่นมาช่วยเลยบ่ค่ะ
ไม่มีครับไม่มีสารอื่นไม่มีอะไรนะครับมีอย่างเดียวครับ ที่เราใช้
สารอาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งเนาะค่ะโอ้
ครับผมนี่ครับที่เราใช้
ปลอดสารเคมีแม่นบ่ค่ะ
ครับปลอดสาร
คนใช้ก็ปลอดภัยเนาะผู้
ไม่มี ครับคนใช้นี่ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ผู้บริโภคก็ปลอดภัยบ่ต้องห่วงในเรื่องของสารเคมีเจือปนนะคะ
ครับ นี่ครับ
ค่ะ มื้อนี้ก็ได้มาแนะนำวิธีในการทดสอบบักม่วงนะคะว่ามันแก่มันอ่อนมีวิธีอยู่สองวิธีนำกันนะคะ
ครับ
วิธีแรกก็คือเบิ่งผล
ใช่
เต่งตึงแบบนี้เนาะค่ะ วิธีที่สองก็คือการเอาบักม่วงจุ่มลงน้ำเนาะค่ะ
ครับ
ถ้าเกิดว่ามันลอยขึ้นนี่ก็คือผลแก่
ครับ
ถ้าเกิดว่ามันจมลงน้ำนี่ก็คือผลอ่อนค่ะ
ใช่ครับผม
ค่ะ
นี่ครับที่ว่า
แล้วแล้วสวนตั้งอยู่ที่ที่ไหนฮะ
สวนตั้งอยู่ไสอ้ายตรงเนี้ย
สวนที่ว่าของตะกอนตรงนี้จะอยู่ที่วังเบนนะครับอยู่มาทางมาทางแข่งขันจะเข้ามาสู่วังเบนของเรานะครับ
กี่ปีแล้วครับเนี่ย
ตอนนี้ก็ปลูกได้ประมาณสามสองสามปีนะครับ แล้วเก็บ เก็บผลไปแล้วปีแรกในปีที่สองปีที่สองเราเก็บได้อ่าครั้งละสองร้อยกว่าโลหรือร้อยกว่าโลขึ้นไปนะครับ คนงานแล้วก็มีประมาณสักสิบกว่าคนครับ ตอนนี้เก็บอยู่ข้างในนะครับ อยู่ข้างในสวน
อืม
ยังไม่ออกมานะครับคือเราจะให้ดูแค่คร่าวๆตรงนี้ก่อนนะครับ
เพราะเราใช้
ใช่ครับ
สารตัวนี้เนาะค่ะ
ครับสารตัวนี้
อาร์ดีสองห้าห้าหนึ่ง ในการดูแลรักษาและการที่มีผลผลิตออกมาแบบนี้ก็คือสารตัวนี้นะคะ
ครับ นี่เราเก็บครั้งที่สี่แล้วนะเนี่ย
แล้วลูกโตก็อวดทุกสวยทุกลูก
นี่ นี่ครับลูกโตลูกใหญ่
โอ้ลูกใหญ่คักเนาะ
ครับนี่ก็ใช้สารตัวนี้ครับ ลูกโตลูกใหญ่ ลูกสวยครับ
สามสามลูกโลอะเนาะประมาณนั้น
ครับประมาณนะครับ
ประมาณนั้น เพราะว่าลูกมันโต ลูกมันใหญ่เนาะค่ะลูกสวย
ลูกโตลูกสวยครับ ใช้ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง ที่เราใช้อยู่นะครับ
ตัวเดียว
ตัวเดียวครับ
ถ้าผู้ใดสนใจนะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็คือติดต่อได้เบอร์โทรนี้นะคะ ศูนย์แปดสาม หนึ่งห้าเก้า ห้าสี่เจ็ดสาม ค่ะ ถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้ค่ะ สอบถามรายละเอียดได้นะคะ
ครับผม
ค่ะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เก็บมะม่วงกันต่อ
อยู่เมืองกรุงต้องมาคืนถิ่น โบยบิน คืนถิ่นกลับมาบ้านเรา เพื่อชีวิต พลิกพื้นแผ่นดินของเรา ชีวิตแบบเก่า ไม่หวนคืนสิวิไล ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr. Gon เขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยากลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง รวมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยาก ลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจต้องกล้าแกร่ง ร่วมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี